ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ครับ สาม ประตูต่อหนึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ฟอร์มของโคดี้กักโป กักโป ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยทำประตูตีเสมอและมีส่วนร่วมในการ สร้างเกมรุกตลอดทั้งเกมเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมโดยทำประตูที่ สิบหก ในลีกฤดูกาลนี้มาได้นะครับ และ เป็นประตูที่ หนึ่งร้อย ในพรีเมียร์ลีกที่ทำได้ในบ้านตัวเองด้วยนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยเมื่อคืนนะครับ ต่อมาครับสถานการณ์ในตารางคะแนนนะครับลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสอง คะแนน นำจ่าฝูงโดยทิ้งห่างเชลซี เจ็ด คะแนน แม้จะแข่งมากกว่า หนึ่ง นัดนะครับผมชัยชนะครั้งนี้ยืนยันถึงความแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ และเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมในการแข่งขันต่อไปได้เลยนะครับผม